ตะวัน เดินตามแต่น้องแก้วตาน้องตะวันลงเล่นน้ำครั้งแรกแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับช่องพลายตะวันนะคะ อี พี สองนะคะตอนนี้เรากำลังจะพาน้องตะวันไปเล่น น้ำที่ที่สระนะคะเดี๋ยวมาดูว่า น้องจะเล่นหรือเปล่า ไปเล่นกับเดอะแก๊งครอบครัว พี่นพรัตน์น้องแก้วตานะคะ ไป โอ้โหแก้วตาเขาเดินไม่สนใจใครเลย ขายใหญ่จริงๆ น้องตะวันเดินนำหน้าเลยนะคะ วันนี้เราพาน้องตะวันมาปล่อยป่าดูธรรมชาติของเขา ย้อนแสงนะคะ ตะวันคันเหรอลูก ตะวันเอ้ย คันเหรอ
ไป พูดหน้าเมย์ก็ได้น้องไม่ก็ได้นะ
<laughs> ย้อนแสงนิดนึงนะคะ นู่นค่ะน้องตะวันก็เดินนำหน้าเลย นู่นสระ ใกล้ถึงสระน้ำแล้ว อีตะวันเล่นน้ำโคลน และกินหญ้าข้างทางก่อน <laughs> ตะวัน เดินตามแต่น้องแก้วตา สงสัยชอบน้องแก้วตาแน่เลยนี่
นะกระดิ่งมาใส่ครับ
สงสัยชอบกระดิ่งน้องแก้วตาแน่เลยตะวันนี้
ไป ไปละไป
ตอนนี้เราก็มาถึงสระน้ำแล้วนะคะ นี่สระน้ำที่จะให้น้องช้างลงเล่นนะคะ ไม่ลึกค่ะ น่าจะประมาณเท่าหัวเข่าของคน มาดูครั้งแรกของน้องตะวันกับการ เล่นน้ำกับเดอะแก๊งนะคะ จะเป็นยังไง รอติดตามกันเลยพี่พี่ เอฟ ซี ทั้งหลาย
บ่เคยหาลงเนี่ยบ่เคยได้เล่นน้ำเขา บูลงมันก็ลงแล้ว
น้องตะวันลงเล่นน้ำครั้งแรกแล้วนะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันดีกว่านะคะ นี่ไงน้องตะวันของเรา
ตะวันยังระแวง
น้องตะวันยังไม่กล้าลงนะคะ ยังกลัวๆอยู่กล้ากลัวๆนะคะ อยากเล่นก็อยากเล่น แต่กลัวก็กลัวนะคะ แต่พี่นพรัตน์ไม่กลัวนะคะ พี่นพรัตน์กับน้องแก้วตา น่าจะเคยมาเล่นบ่อยแล้ว ไม่กลัว แต่น้องตะวันกลัวค่ะ <laughs> กลัวค่ะ วิ่งขึ้นข้างบนเลยค่ะ โอ้โห ตะวันกล้าลงเล่นแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาหาพ่อนงเหมือนเดิม น้องยังกลัวๆอยู่นะคะ น้องไม่เคยลงนะคะ แต่น้องแก้วตากับพี่นพรัตน์มาเล่นประจำนะคะ ก็เลยไม่กลัว เดี๋ยวสักพักน้องน่าจะชินนะคะ เริ่มไม่กลัวแล้วค่ะ
ตาน้ำยัง
ตะวัน ตะวันไปเล่นกับพี่นพกับน้องแก้วตาเร็ว
บนมาบนมาบนมา
ตะวัน ตะวันจะขึ้นบกอย่างเดียวนะคะกลัว
ตะวันไม่ร้อนนะเหรอ
ตะวันกลัวนะคะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอาเลยไป
ดูครอบครัวน้องแก้วตานะคะมีความสุขมากเลย <laughs> แต่น้องตะวันยังกลัวอยู่
เอาลูกเอาเอาเอา เอาเลยเนี่ย
โอ้โหสนุกกันใหญ่เลยครอบครัวน้องแก้วตา เดี๋ยวเราต้องพาน้องตะวันมาบ่อยๆแล้วเนี่ยน้องตะวันจะได้ไม่กลัว <laughs>
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเล่นไม่เล่นนาน ไปไปพี่นกไม่อยากขึ้น
โอ้โหครอบครัวน้องแก้วตาสนุกมากค่ะ แต่น้องตะวันยังกล้ากลัวอยู่ยังไม่กล้านะคะเดี๋ยววันหลังเราจะพาน้องมาเล่นบ่อยๆน้องจะได้ชินน้ำนะคะ ทุกตัวก็อารมณ์ดีคึกคืน ดีใจค่ะเย็นชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้า
ถอย
โอ้โหน้องตะวันคุกโคลนคุกทรายค่ะ เล่นกับเขาแป๊บเดียว ไม่กล้าลง
โอ้ยเฮ้ไป
นูนตะวันแก้วตาวิ่งตามแม่ไปแล้วค่ะ ส่วนน้องตะวันจะกลับมาเล่นกับพี่นพรัตน์เหมือนเดิม
ไปไป
ตะวันวิ่งตามเขาอย่างเดียว
แต่เข้ามาเตะทั้งสองคน
ตะวันไปใส่ลูก
วันวัน
ตะวันหูผึ่งเลย <laughs> ตะวันเดินนะเดินตามน้องแก้วตาไปอีกแล้วนะคะ ถ้าทางตะวันจะชอบครอบครัวน้องแก้วตานะคะ เล่นกันสนุกเลย พี่นพรัตน์กับแม่ยังไม่ไปนะคะ ตะวันเดินนำหน้าเลยนะคะ
วัน
น้องแก้วตากระดิ่งน้อยๆ น้องตะวันเดินตามพี่แก้มนะคะ กระดิ่งเสียงกระดิ่งน้อยๆของใครคะ เสียงกระดิ่งน้อยๆของใครลูก หืม แก้วตา น้องตะวันคืนนี้คงนอนหลับฝันดีแน่ค่ะ เดินขาลากแล้วค่ะ เด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อย
มัดไว้กับน้ำชีวิต
น้องตะวันวิ่งแล่นไปแล้วค่ะ ตะวันตะวันไปหาใครคะตะวันไปหาใครคะ
ไปไปนำไป มา
ตะวันไปหาใครคะลูก หืม
เอามาเป็นกระมวลเลนเอาลง
อืม
กับเจ้าตาล ตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้น
ตะวันคันอีกแล้วคันอีกแล้ว
งาพี่น้อง
ดูนะคะเขาทำอะไรกันค่ะทำอะไรกัน ตะวันเดินไปนู่นแล้วค่ะ ส่วนน้องแก้วตาก็เดินน่ารักเชียว เดินเป็นขบวนเลย ตะวันไปแล้วตะวันเดินตามพ่อดงไปแล้ว ตะวันเดินตามพ่อดงไปแล้ว รถมานะคะเดี๋ยวพาน้องช้างหลบรถก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ